บอกเขาเลี้ยงข้าวผมหน่อย
อะอะไรนะครับ
บอกเขาเลี้ยงข้าวผมหน่อย ตัวนู้นน่ะ
I was like, why are you so obsessed with me?
I'm the type of girl to look you dead in the eye. I'm real as it comes if you don't know why.
ผมไม่กินจากคุณนะ ผมอยากกินจากเด็กใหม่
ได้ครับเดี๋ยว ผมติดต่อ ดูหน้าเคสตรงนี้เลยนะครับ
ขออนุญาตค่ะ
มาใกล้ผมมา
พอไหมคะ
ป้อนผมหน่อยสิ
ไม่น่าจะได้นะคะ
ก็ผมจะให้คุณทำ
อ๋อได้ ก็มีของขายใช่ไหมหน้าเคส มีไหมมีไหม
ปฏิเสธผมเหรอ
เปล่าครับแค่เห็นว่ามันไม่สมควร
จะป้อนข้าวนะ นะครับ
อันนี้เป็นข้าวที่ มีคนฝากมาเหมือนกันค่ะ ให้คนที่ฝากมาป้อนเองไหมคะ
อะไรคือฝากมาครับ
มีคนฝากข้าวมาให้ค่ะ
ผมต้องรู้ไหม
ต้องให้ป้อนให้ใช่ไหมคะ
ผมถามคุณนะครับผมต้องรู้ใช่ไหมครับว่าใครฝากมา
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
แล้วบอกผมทำไมครับ
เผื่อว่าอยากให้เจ้าของข้าวมาป้อนให้แทนค่ะ
ผมจะให้คุณป้อนอะ
ขออนุญาตสอบถามคุณบอดี้การ์ดค่ะ ปกติป้อนข้าวเขายังไงเหรอคะ
ถ้าผมเป็นอะไรไปผมจะโทษคุณ
รบกวน อ้าปากด้วยค่ะ
ก้มมาสิ
ปกติกินคำเล็กหรือคำใหญ่คะ
กินทุกคำครับ แล้วแต่อารมณ์
งั้นคำเล็กก่อนละกันนะคะ
อือฮึ
อ้ามค่ะ
คุณล้างมือด้วย
อีกคำไหมคะ เรียบร้อยค่ะ อีกสักคำไหมคะ
คุณทาเล็บด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วสารเคมีในอาหารผมอะ จะเกิดขึ้นไหม
ไม่ติดแน่นอนค่ะ อันนี้เป็น น้ำยาทาเล็บแบบออร์แกนิกค่ะ ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน เมื่อสักครู่ก็ใช้ช้อนป้อนนะคะ
คุณใช้ช้อนกินข้าวเหนียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าเราใช้ช้อนกินข้าวเหนียวกัน
เป็นเรื่องปกตินะคะ ยิ่งถ้าให้คุณทานยิ่งต้อง ให้ทานแบบดีๆ มีอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ
ข้าวเหนียวตาอะไรครับ ที่หุงมาให้ผมกินเนี่ย
รับซื้อมาจากร้านอาหารค่ะ
ตาอะไรครับส่วนผสมเป็นยังไง
ใช้ข้าวเหนียวตราไดโนเสาร์ค่ะ
มีแต่ข้าวหอมไม่ใช่เหรอครับ
มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ อันนี้สั่งทำพิเศษมา
แล้วไก่เหรอครับ
ไกลจากซีพีค่ะ
ผมจะกินไก่ที่คุณเลี้ยงอะ
ไม่เคยเลี้ยงเลยค่ะ
งั้นไปเลี้ยงซะ
อันนี้ หน้าที่ใหม่ใช่ไหมคะ
ถ้ารอบหน้าผมอยากกินข้าวจากคุณผมต้องได้ไก่ที่คุณเลี้ยงนะ
ได้ค่ะ มี request ส่วนไหนของไก่เป็นพิเศษไหมคะ
สะโพกแล้วกัน
ได้ค่ะ ต้องการเครื่องเคียงหรือน้ำจิ้มไหมคะ
คุณทำไม่อร่อยเหรอครับทำไมต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
การหมักไก่มีการปรุงที่ต่างกันค่ะ
ไก่คุณหมักด้วยเหรอครับ
อันนี้ไม่ได้ทำเองค่ะ แต่ถ้าให้ทำเองก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปเรียนรู้สูตรที่เหมาะสมก่อนนะคะ
อ้าวโทษที หมดเวลาหมดแล้วครับ เชิญ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณที่ปรึกษา
อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นการเริ่มงาน วันที่2ครับหลังจากต่อจากเมื่อวาน ก็มีการรับเรื่องอะไรเพิ่มเติมเบื้องต้น แล้วก็ มีการรับ feedback จากการ ล่าสุดที่ให้ไปของ21แล้วก็ไอดอนครับ
คนนั้นเขาตะเบะใครครับ
อ่ะ อ่า เพื่อนหน่อยครับ
เรียกพวกเขามารายงานตัวผมหน่อยสิ
สักครู่นะครับ ฝากเรียกเจ้าหน้าที่ข้างหลังหน่อยครับ ฉบับ อ่ะ เดี๋ยว ข้างหลังเขาน่าจะเหม่อครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งเรื่องวินัยให้ครับ
เรียกคนที่ไปอยู่องค์กรหน่วยงานต่างๆมารายงานตัวผมหน่อย
อ๋อได้ครับ
การทำงานไม่ควรปล่อยผมนะครับ เป็นองค์กรอะใครก็ปล่อยผมกัน
กำลังดำเนินการให้นะครับ เบื้องต้นจะให้เจ้าหน้าที่พิเศษเทสรายงานตัวก่อนไหมครับ อ๋อแล้วก็ขอรายงานเรื่องนี้นะครับ เบื้องต้นใน เรื่องราวที่ให้ไปจัดให้ท่าตระกูลไปจัดการก็ ตอนนี้ กำลังเริ่มต้นไปปกติอาจจะมีหลุดบ้างแล้วมาก็มีเรื่องมาตักเตือนแล้วก็ ให้ไปทำดำเนินการต่อครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนจะมีได้ยินข่าวมาว่ามีบางตระกูล มีพฤติกรรมแปลกๆตอนนี้กำลังจับตาดูอยู่ครับในส่วนของการให้ความช่วยเหลือ
ยังไงครับ
ที่มีตระกูลหนึ่งรายงานมาว่า มีตระกูลหนึ่งที่เราให้ไปจัดการ มีการไปชุบฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่าเป็นการ ช่วยเหลือในกรณีคือเขาไปพลาดชนอะไรเงี้ยครับตอนนี้กำลัง ให้เจ้าหน้าที่จับตาอยู่ครับว่าเป็นยังไงต่อแล้วก็ให้ตระกูลที่เหลือคอยช่วยจับตาดูเช่นกันครับ
อืม
แล้วก็ จะมีฝั่งของตระกูลไอดอนนะครับที่มีพฤติกรรม ไม่สามารถควบคุม สมาชิกในตระกูลได้มีการไป โวยวายกับทางแพทย์นะครับในเรื่องของการทำงานนู่นนี่นั่น แล้วก็ ไม่คุยด้วยเหตุผลแล้วก็ใช้อารมณ์หลายๆอย่างในพื้นที่การทำงานของหมอ หมอก็มีแจ้งกลับมาครับให้รับ feedback ซึ่งทาง TS ก็แจ้งกลับไปว่า
อืม
ถ้าหมอ มีขั้นตอนอะไรก็ทำตามขั้นตอนเลยครับถ้าจะไม่ช่วยเหลือเขาในการชุบชีวิตหรืออะไรก็แต่ก็ทำตามขั้นตอนขั้นสูงสุดได้เลยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นเดี๋ยวจัดการให้ครับ เก่งกับหน่วยงานใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นครับที่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้อ่านกฎแล้วก็ มาเถียงโดยไม่มีเหตุผลส่วนตระกูล21ไม่ได้มีอะไรครับมีประเด็นอะไรก็คุยกันปกติครับคุยกับหมอหมอบอกว่าเคลียร์กันปกติโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลคุยกันแล้วก็ ทุกอย่างก็จบไปได้ด้วยดีครับ
อืม ดีเลยครับ ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็คือใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ครับ เรามาคุยกันเรื่องกฎตรงไหนผิดพลาดก็มาแจ้งกันดีๆแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขครับ
แล้วตำรวจเป็นไงบ้างครับ
ตำรวจตอนนี้ยังไม่มี feedback อะไรกลับมาครับก็ คิดว่าน่าจะยังพอไปได้ครับอาจจะมี ผิดพลาดบ้างแต่ว่าทางตำรวจยังไม่ได้ feedback อะไรมาเพราะเดี๋ยวจะเรียกมาคุยอยู่พอดีครับว่าเป็นไงบ้าง
อืม
แต่เท่าที่ทราบมีแค่ทางหมอครับ report กลับมาแบบนี้ว่า มีสมาชิกของไอรอนไป ใช้พฤติกรรมไม่ดีแล้วก็ มีการ ใช้เสียงแบบแปลกๆแล้วก็บูทไมค์อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีการข่มขู่แพทย์ด้วยครับว่า หมออย่าออกจากพื้นที่โรงพยาบาลนะครับอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งได้มีการเรียกทางหัวหน้าตระกูล ซึ่งหัวหน้าตระกูลก็รับทราบแล้วก็คุยปกติแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่สามารถควบคุมสมาชิกได้ดีเท่าที่ควรครับ
อืม คนที่โดนขังยังอยู่ไหมครับผู้หญิงอะ กี่วันแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ถึงตระกูลwisteriaเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ TS เก่า
อ๋อน่าจะยังอยู่นะครับเห็นไม่มีการติดต่ออะไร หรือไม่มีการขอพบขอเยี่ยมอะไรแล้วครับ น่าจะ ไม่เคลื่อนไหวแล้วมั้งครับ คงไม่ต้องการที่จะ ออกมาด้านนอกแล้วมั้งครับ
ไร้ความรับผิดชอบ พวกเขากำลังมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้เจ้าหน้าที่เลยนะครับ